สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูชนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆมาทบทวนนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขห้านั่นเองค่ะค่ะเลขหนึ่งนะคะเห็นไหมคะเด็กๆ เลขหนึ่งนะคะ พูดตามครูชนนะคะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ต่อมานะคะ เห็นไหมคะ เลขสองนะคะ เลขสองพูดตามคุณครูชนนะคะ เลขสองเก่งมากค่ะ ต่อมานะคะเห็นไหมคะ เลขสามนั่นเอง ค่ะ เลขสามนะคะพูดตามคุณครูชนค่ะ เลขสาม เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ เลขอะไรคะ เลขสี่นั่นเองนะคะพูดตามคุณครูชนนะคะ เลขสี่ เลขสี่ต่อมาค่ะ เลขห้านะคะ พูดตามคุณครูชนเลยค่ะ เลขห้า เลขห้าเก่งมากค่ะคุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆไปนับเลขหนึ่งถึงเลขห้านะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปนับเลขกันเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมานับเลขกันนะคะ ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ ดอกไม้ มีกี่ดอกคะเด็กๆหนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ ดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ ต่อมานะคะ ค่ะ เลขสองนะคะ เด็กๆเห็นดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้มีกี่ดอกคะ นับพร้อมกับคุณครูชนเลยค่ะ หนึ่ง สอง เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ มีดอกไม้ขึ้นมาอีกแล้ว เป็นกี่ดอกคะเด็กๆ นับพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ เลขสี่นะคะ ค่ะ มีดอกไม้กี่ดอกคะเด็กๆ นับพร้อมกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ เลขห้า พร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ นับเลขหนึ่งถึงเลขห้า นับได้กันใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆทบทวนคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ทุกๆคลิปเลยนะคะค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ